ลัคนาสถิต ราศีของชาวราศีมังกร ที่เกิด ระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปกติของคนราศีมังกรจะเงียบขรึม ถ้าไม่ได้ อยู่ในช่วงที่กำลังตื่นเต้น หรือเข้าสู่ภาวะคับขัน ก็ไม่ค่อยชอบเฮฮาปาร์ตี้กับใคร สงบเสงี่ยม เลือกที่จะคบหา เพื่อนฝูงอย่างพิถีพิถัน มีความรู้ความสามารถ เป็นอย่างดี เป็นคนมีเสน่ห์ อารมณ์อ่อนไหว จิตใจเอื้ออารี รักเด็ก ติดบ้าน ซื่อสัตย์ สำหรับ สัญลักษณ์ของกลุ่มดาวรูป ราศีมังกรก็จะเป็นรูปมังกร สำหรับสาวราศีมังกร อาจจะดูไปเหมือนกับคนหยิ่ง เพราะเขาจะเชิดหน้าเชิดตาอยู่ ตลอด แต่มันเป็นเองตามธรรมชาติหล่อนสวยแบบ เรียบๆง่ายๆ มีจิตใจหนักแน่น ส่วนราศีมังกรเป็นหนุ่มที่จริงจังมากกับชีวิต แม้แต่เรื่องของคนอื่นก็กลับมาคิด จริงจัง สำหรับแอ c เซสซอรี่ของชาวราศีมังกร อัญมณีโมรากับนิล สีก็เป็นสีน้ำเงินเข้ม สีดำ สำหรับ20 พลีเด็ด มีใจมุ่งมั่น ตั้งใจเต็มร้อย วาดหวังเส้นทางชีวิต มีความรับผิดชอบ จำแม่น ช่างเลือก ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี ขยันขันแข็ง นิยมความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง ดูสง่าผ่าเผย สำหรับวลีโดนใจ I accept ฉันต้องทำให้สำเร็จ